ก็คือว่า skin นี้มันน่ารักเกินไปไง เพราะฉะนั้นถ้าซื้อมาถ้าจะให้คุ้มเนี่ยมันต้องเล่นอีกคลิป เอ็มม่าปาไป2คลิปแล้วเมื่อไหร่จะมี skin ของเราสักทีนะ รอก่อนสิครับปู่ช่วงนี้หนูหยุดปีใหม่ไงอย่าไปเชื่อไอพี่เด๋อค่ะปู่มาอ้าง
มาชอบเธอที่บอกใจลาที่มาให้พอรักจึงไม่ได้หลอกไม่อยากจะขอให้พอขึ้นมาหน่อย
หุย
ลืมอุ้ยสุดหล่อพี่
โอ้ยไม่อยาก โดนคนนั้นอุ้มอ่ะอุ้ยอยากโดนคนนี้อุ้มด้วยค่ะ
อ้าว อ๋อคนนี้อุ้ม
husband มา husband ด้วย
เป็นชาวป่าแม่งเลยไม่ไหวแล้ว <laughs>
<laughs> อยากโดนคนนั้นอุ้มทำไมเธอสูงยาวเข่าดีจังเลยอะเธอเป็นผัวเราปะ
ฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป
เพราะว่าเจ
กำลังจะชื่อ
ซีแม่งตั้งแอปเปิลแต่ละทีนี่ก็คือแบบตายอะไม่เกิน1วันตายไม่เกิน1วันตายอะไรเงี้ย
บ้านเล็กนะพี่น้องก็สีชมพูนะ
โอเคจ้า
ได้รับการอนุมัติแล้วน้องเลยเลือก skin นี้มานะพี่นะ
ได้เลย
พี่คนหล่อ
ได้เวลา รองเท้าหัน
เขาเอาตังค์แล้วนะเรียบร้อย
ยี่ห้อยี่ห้อ
เดินไปแล้วนะ
เดินไปไหนอะ
เดินไป ฝั่งรถคุณปู่ไปหาพี่คิวที่เปิดกล่องเปิดตรงที่พี่เปิดกล่องอะพี่
หน้าเนื้อใจเสือด้วย อ้าวอุ้ยมาจริงว่ะเฮ้ยเขารู้
เอาเขาตรงไปหา
โอ้โหเขาได้ของแต่ต้นเกมแน่เลยอะ
เขาเห็นแล้ว พี่รันลืมดูด่านว่าด่านอะไรแล้วด่านนี้หนูน่าจะไล่ช้าหน่อย
เขาได้เงินแต่ต้นเกมอะ
หวัดดีคุณหมอโค้งให้หนึ่ง
ว้าย อย่าทำหนูค่ะ daddy daddy อย่าทำหนูค่ะ อุ้ยเขาเดินมาหาพี่แล้วทำไมเขาเจอพี่ไวจุง
โอ้โหเต็มไปหมดเลย น้องกำลังไปกันนะพี่
ได้เลย
ไม่เป็นไรพี่หนูปั่นไฟหาตังค์ให้พี่อยู่
โอ้โห เขาเดินไถ
อุ้ยทันเอ้ยทันพอดีเลยทัน
เก่งเก่งพี่
อุ้ยไม่เคยจุกตัวนี้แบบจริงๆจังๆเลยอะ
สวัสดีครับคุณหมอ สวัสดีครับ
วันนี้น่าจะครั้งแรกแล้วแหละ
ฮะ ทำไมคุณหมอเขาคารวะคารวะเหมือนกันนะ
อุ้ยโดน
คารวะน้องไม่ใช่คนในคน
โอ้ไม่ทัน
ว้าย
น้องเพิ่งน้องเพิ่งได้1,000อ่ะ
พี่ฝากด้วยพี่ฝากด้วย
เดี๋ยวน้องดัก
ฝากด้วยนะคะ
โอเคได้ 2,000แล้วอยู่หนูส่งไป
ว้าว
ไม่เคยเห็นน้อง
อย่าทำหนูเลย
บ้านว่าว ไม่น่าว่าวธรรมดา
ว้ายบล็อกตูดทียังไม่มีน้ำหอม
บอกอยู่บอกอยู่ บอกอยู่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 
เอากดไว้ก่อนแล้วกัน
อ้าวพี่บล็อก
คารวะ
อะ
ลงน้องได้ไงก็ไม่รู้
คารวะให้นะคะ
อะ
เอาบอยมาฮุกอะไร <laughs>
อะ อะ ว้ายเกือบโดน ว้ายอุ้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 ยโดนเลยอ่ะโดนโอ้ยอะอะกูนึกว่าไอเลนแม่งเอ้ยกูนึกว่าไอเลน
ไม่ใช่หนูพี่ไม่ใช่หนู
กูนึกว่าไอเลนกูวิ่งหาด้วยเมื่อกี้ประเด็น
คนละคนคนละคน เอ๊ะแล้วหมอกไม่โดนข้างหน้าด้วยนะโดน
เขาบอยมาป่วนเขาบอยมาป่วน
บล็อกคาร์บอยด้วยบล็อกคาร์บอยด้วย
ข้างหลังโอเคเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อฮะแล้วฮุกโดนพี่ได้ไง
โดนหนูโดนหนู
เอาตัวบังแต่ฮุกโดนพี่คิว
โอเค daddy อย่าทำหนู daddy อย่าทำหนูเลยค่ะ หนูผิดไปแล้วค่ะ daddy
อย่าดื้ออย่าลูกหยุดคุณ
daddy หยุดค่ะ daddy
อุ๊ยกลับมาตอนไหนอะลูกหนูกลับมาตอนไหนอะ
ชิบหายแล้ว daddy stop daddy
เล่นไปพี่ทักพี่คิว
กำลังวิ่งไป
ไป
เออ
พี่คิววี่เรากำลังเอาดอลฟินไปให้
วิ่งไป
ได้เลย
ซื้อดอบลินมานะเนี่ยคุณหมอ
โอเค
เรื่องเรโร่แล้วพี่
เอากดเก็บไม่ทันไป
เดี๋ยวเอาไปให้
ได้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 เฮ้ยโอ้โห
ทันหรือเปล่าเนี่ย
ได้ไหมอยู่ไหน
น้องกำลังวิ่งสวนไป อ้าวพี่อยู่ไหนอะโอ้อยู่นู่น
ว้าวพี่อยู่ดิพี่กินกล้วยอยู่บนหลังคา
ไว้
ว้าว
พี่ไวมาก
เฮ้ยกูพับบทตอนนี้กูพับบท
น้องกำลัง เคน น้องกำลังเข้าไปประเคน
ว้าว
น้องจะปะบอกพี่ได้
เสียงแบบนี้นี่มัน
อะ
ไปเอาดอบลินนะ
อย่า อย่า
ยาสเป็นยา
อย่า
โอ้ยยา
โอ้เขาปามาอย่างรวดเร็ว
หอยา กูกดบทตอนนี้มีให้กดกูกดบท
หอยยะ หอยยะหอยยะ
แค่นี้แกได้หอยยา
หอยยะ
ว้ายราชามันอยู่นี่
ไอพี่ เขาอยู่ที่เดียวกับพี่เลย
อุ้ยขอบคุณครับ
เออ
มันโดนพอดี
อ้าวตีไม่โดนทุกปีทุกกองนี่นะ
โดนสตันพอดี
อุ้ยมีของเลยว่ะ หาละ
หนูก็ไม่มีของให้พี่ว่ะ
แย่แหละ
อ้าวฮิตบ้องมหัศจรรย์
ว้าว
เขารอเกาะเขารอเกาะ
สาม
อุ้ย
อุ้ยกอบทกอบทอดล้างตูดกอบทอดล้างตูดโอ้ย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 
ไม่มีใครเห็นฮิตบ้องมา
ขอบคุณครับ อุ้ยแม่งตัวนี้น่ากลัวชิบหาย
เล่นเป็น <laughs>
ว้าว น่ากลัวชิบหายเลย อ้าว
มีใครร้องแอะอะไรเมื่อกี้
มีคนเทอร์ช็อกครับ
อ้าวก็มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วว่ะ
น้อง
มันไม่มีจะเสียแล้วแม่เขาหลอกเกินไปอ่ะแม่ เฮ้ยเขาไปทางอื่นเขาไปทางอื่นดอบลินติดตัวไว้ ซื้อติดตัวไว้หนึ่ง โอเคแล้วมีใครพอจะมีลักบี้ให้พี่หรือเปล่า
มันมีแค่ปืนพี่
พี่ขาด
น้องน่าจะมี
100แค่100พี่จะมีลักบี้ พี่กินเสร็จแล้วพี่จะปรุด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 ไปเลย
อะ น้องกำลังซื้อจองรักบี้ให้
นั่นคือแผนนั่นคือแผน
เหตุการณ์สำคัญ
เอา
ทันเฟกก็พอครับ
อ้าว
ทันเฟกก็พอครับ
จบให้แล้ว
อ่ะ
อะ
อ่า
ซื้อเฟสซื้อเฟสซื้อเฟส
เฮ้ย
โอ้ย
เกิดพร้อมกันด้วยขึ้นพร้อมกันด้วยขึ้นพร้อมกันด้วย ขึ้นพร้อมกันด้วยโอเคป่ะโอเคป่ะ
พี่เห็นรักบี้ใช่ไหม
99
เฮ้ยมันว้าไปมันว้าไปจังหวะนี้แหละสวย
อ้าว เอ้า
กูแดกแม่งเลยมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเอาลักบี้มา
รักบี้อยู่นี่
เอามาเอามีไหม อ้าว
อ้าว
อะ
อะ
เมื่อกี้เราตื่นเต้นกันไปทำไมนะ
นั่นสิพี่
A few minutes later.
ชมพู่มันไม่มีสีชมพู
ตอนแรกรันจะเลือกอีกตัวหนึ่งไงแต่เขาเลือกไปแล้วอ่ะ
โอเคเลยพี่เกิดข้างบนว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ถ้าเราจบไปเราได้ตามใหม่ไว้
ได้เลย
จริงครับ
โอ้ยได้เข็มฉีดยา
อ้าวโยนมาให้พี่ก็ได้
เข้าโรงพยาบาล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 
เข้าโรงพยาบาลเลยเหรอเริ่มต้น
เฮ้ยเขาเข้าทางไหนอะ
เข้าทางตรอกออกตามประตู
เข้าข้างล่างหน้าโดม
เขาเข้าทางหน้าโดม
หน้าโดมพี่อยู่ข้างบนงั้นพี่อยู่ข้างบนนะพี่อยู่ข้างบนแงะเรียกแงะเรียกไว้แงะเรียกไว้
ผมก็เลยแงะเก้าอี้
เฮ้ย
ก่อกวน hunter ฝั่งนู้นไม่ก่อกวน
โอ้ย
hunter ฝั่งตัวเอง
ใช่
ไม่เห็นโดนอะไรนะตาที่แล้ว
เอ้า เขาเดินไปไหนแล้ววะ
อะไร
เดินมาหาหนูพี่
ก่อนเริ่มห้องต่างหากเอง
ไม่ได้ยินเสียงแล้วอะตอนเนี้ย พี่จังหวะนี้แหละพี่หาเงิน
ฝั่งโน้นเหรอ
โอ้ชิบหายเขาเห็นพี่แล้วจี้
โอ้พี่น้องวิ่งเข้าไปทัน
อู้ ราชาเขาอยู่ข้างบนราชาเขาอยู่ข้างบน
รอมารับน้องรอรับรอรับน้องรอรับ
เขาโดดลงมาแล้วราชาเขาโดดลงมาแล้ว
รอรับรอรับ
โอเคครับอุ้ยเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก
อุ้ย
เกาะแตกว้าว อุ้ยตัวทองตัวทอง
เอ้า กอทองเข้าไป
นั่นมีกดทำไมวะ
โลกกับเราร้อนตัวเราอะ
มีคนโลก มีคนโลกเฮ้ยเล่นวางยังวะเล่นวางยัง
ยัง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 
ไปหาจุดวางแล้วไปหาจุดวางเร็ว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 
พี่วิ่งไป
พับได้พับนะพับได้พับนะ
นะ
ว้าว
พับแล้วแล้ว
เล่นวางยัง
ยังยังใจเย็น
เล่นวางยัง
พี่น้องอะแล้วทำไมเงินมันเพิ่งขึ้น2,300ตอนที่
เล่นวางยัง
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
โอเคโอเค เล่นโอเคโอเคโอเคเฮ้ยปุ่มอะไรวะ ปุ่มอ๋อปุ่มยูปุ่มยูปุ่มยู ยู
Bye, have a great time.
ไก่ปูไปละโอเค
ผมโคตรไว
มันพังแล้วแน่เลยว่ะพังไหมพังไหมเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
พี่ไม่ได้แวะพังของอะไรเลยอะพี่อยากแวะพังเก้าอี้บ้างอะทำไมฝั่งนู้นมันเจอพี่ไวเกินไปอะ น้อยละ
ไม่ทันได้ฟังเลยโดนเจอตัว
เอ้า ทำไมนอยศัตรู
น้อยละ
อ้าวเดี๋ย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 ว
หมายถึงนอยศัตรู
อ้าว น้อยศัตรู
อ้าวเหงาเลยมุกนี้
ว้าย
ไม่ผ่าน
เขาจะใช้ที่กระโดดดูเราตะกี้
ใช่เขาจะใช้ที่กระโดดเราแต่มันใช้ไม่ได้
ว้าย ว้ายเขาตามพี่มาแล้ว เขามาไวมาก เขาเป็นผู้ชาย
พี่หนูกำลังบังพี่ด้วยการฮิวพี่อยู่
ฮะ
เขาเดินออกประตูฝั่งนี้ไปพี่
โอเคครับ เฮ้ย
หลงพ่อ
ว้ายพ่อมึงไม่ใช่พ่อกูอ่ะไม่ใช่ละเอ้ย3 2 1 ฮุด
จิมมี่ทำไมจิมมี่ทำไง
ทำไมจิมมวยทำอย่างนี้จิมมวย จิมมวยนิสัยไม่ดีเลย
ใช่
ฝากด้วยจี้
โอ้โอ้พี่โอ้โอ้
อะ อุ้ยเขามีตาแดง
น้องบังอยู่พอมันจะมา
วัชช
ตาแดงู
วัชชา วัชชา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 ไปแล้ว
ของเรา
อ้าวเขาเดินอ้อมอ้าว
สวัสดีแหละไก่ปูเฮ้ย
Bye, have a great time.
เล่นรีบไปเล่นเล่นเออสวยเล่นเออ แล้วเขาตาแดงด้วยประเด็นตอนนี้เนี่ย
หมดแล้วพี่หมดแล้วมันบีดนิดเดียวถ้าไม่ใช่ 300
หมดแล้วโอเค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  เดี๋ยวจี้รอนะจี้รอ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 
ได้พี่
โอ้โหเรียกพ่อพร้อมกันเลยตอนนี้ ไก่ปู เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
ตีเกาะ ตีเกาะเราด้วยเหรอ
แล้วไงต่อ โดดเป้าโดดเป้าโดดเป้า
ลงไปแล้วลงไปแล้วพี่
โดดโดดเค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 แย่ เคเคเคไก่ปู ไม่ได้แวะพังอะไรเลยอะวะ
หนูวางน้ำหอมไว้ตรงหน้าโดมพี่
ได้เลยหน้าโดมนะเดี๋ยวไปว้าว
เดินลง
ชุบ
ในโดมในโดมหนูเปลี่ยนที่เป็นในโดมแล้ว
วุบชู เขาเรียกจิตวิทยาคือได้แล้วได้ของแล้วได้ของแล้ว จิตวิทยา
ออกมาได้อะเราอะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับราชาฝั่ง
อันนี้ครับ
กระโน้น
เอ้า
มาให้อุ้มเหรอ
เฮ้ยเขาจะไปให้อุ้ม
โดนตีเหมือนเดิม
จังหวะนี้แหละเล่นมานี่อุ้ยเข้ามาแล้วว่ะเล่นรอเก็บนะเล่นรอเก็บนะ เฮีย
โอ้ แล้วเอาแผลหนูต่อ
เก็บทันป่ะเก็บทันป่ะ
เก็บทันเก็บทัน
โอเค โอเค สงสารว่ะ
น้ำหอมหมดบอกนะพี่
ยังไม่หมดเลยเนี่ยในมือยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไปทางไหนวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไก่ปู
โคตรเดินโคตรไว
ไวมาก
เนินไม่ช้าก็เลยเดินโคตรไว
เขาเป็นแจ็ค
อะไร
แอ
นี่นะ
กำลังมอบไฟ
อุ๊ยไม่กลับจ้า ไม่กลับเนาะ ไม่กลับเนาะ กูกลับแล้วกูอะไรแดก วู้ฮู้ ไม่กลับกลับแล้วเอาอะไรแดกก็บอกว่าไม่กลับไม่กลับไม่กลับว้าว
เอาอะไรแจ็ค
ว้าว
ไปพี่
ไหน พี่บอกว่าไม่กลับไง ไหนว่าพี่บอกว่าไม่กลับ
เอ้า
กูกลับแล้วอ้าวอะ
อยากได้สีชมพู
อุ้ยอุ้ยพี่ลอยได้พี่ลอยได้
โปเปิดมาแล้วพี่
อยากได้สีชมพู
ไม่เหมือนที่เราคุยกัน
สีชมพูสีชมพู
พี่ว่าเมื่อกี้พี่กรีดจนไมค์ตัดแน่เลยวะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
เมื่อกี้ไมค์พี่ตัดปะ
ไอ้
ไม่ตัด
จริงเหรอ
หนูไม่ได้ยินไหมพี่ตัดนะ
พี่นึกว่าเขาเดินมาแล้วจนกระทั่งพี่กดกลับไป
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ